สวัสดีครับ นี่หลังจากที่ครั้งที่แล้วผมเฮ็ดไปว่าบ่ทันหยิบปาก ตอนนี้ผมได้หยิบปากเรียบร้อยแล้วครับหยิบง่า นี่แหละครับรายละเอียดเบิ่ง การนี่กบมันสิดาออกนะครับ มันก็มาติดตรงช่วงนี้นะครับ นี่การหยิบครับ หลังนี้ เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับ มีแต่ที่ไปพร้อมใส่ นี่เฮ็ดสมบูรณ์แบบ เฮ็ดเสือกกอยนำเด้อยามเราก็ห้อยไปจั่งซี้ นี่ หลังนี้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว ผมหยิบแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการหยิบปากนี่พี่น้องก็บ่ทันได้ เห็นเดี๋ยวผมสิถ่ายทำอีกเที่ยหนึ่ง ให้พี่น้องเบิ่งว่าสิหยิบวิธีใดนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิหยิบให้เบิ่ง นี่ล่ะตัวนี้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับพร้อมไปใส่เลย การไปใส่นี่หนึ่ง อยากรู้ว่าเอาเหยื่อหยังน้อครับ คือพวกปลานี่แหละครับ ปลาซิวปลา ขาวเฮานี่แหละครับปลากระเดิด แล้วก็มีปลาเข็งน้อยตัวเป็นๆ จับใส่ในนี่แหละครับเปิดปลานี่ก็ ป้อน เปิดปากขึ้นเนี่ย ครับป้อนลงให้มันแล่นอยู่ในหั้นแหละครับ คันบ่มีอีหลีเนี่ยเหยื่อสับเฮานี่สับๆๆๆละเอียดนี่ เฮาก็มาใส่ไว้ใน ข้างในแหละครับเฮาก็ต้วยนำข้างต้วยปากมันนำแหน่นะครับ แล้วก็ไปใส่ การใส่เนี่ยเฮาก็ไป ใส่น้ำพอเพียง พอท่วมหลังตีนนี่แหละครับเฮ็ด วางไว้เทิงๆเนี่ยเราก็ไปปาดลานให้มัน ถูๆๆให้มันเนี่ยเราก็ไปวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไม้ เสียบ ค้ำไว้บ่ให้มันดิ้นไปไสนะครับ หลังจากนั้นก็เอาหญ้า หรือเอาใบไม้ใบอะไรอิหยังเนี่ยเราก็มาปกนี่จักหน่อย บ่ต้องปกหลายนะครับปกน้อยๆพอ นี่นะครับลักษณะใส่ก็สิอยู่ลักษณะนี้แหละครับ ยามใส่เราก็ตั้งข้างนี้ลง ใส่ได้ทั้งสองทางเอาได้ทั้งสองทางเลย ยามปกเข้าเทื่อละสามเทื่อละสี่เหมือนเด้ครับยามมันมันนี่ต่อหลัง แต่ว่าการที่ ไปใส่นี่ ผมก็บ่ทันได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะช่วงนี้ผมขอเฮ็ด ลอบไปซะก่อน หลังจากเฮ็ดลอบแล้วนี่ อาจสิไปพ้อกันพู้นล่ะตอนใส่ ผมสิ พยายาม เฮ็ดคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งจนได้นะครับเด้อช่วงนี้ขอเวลาเฮ็ด ลอบให้มันแล้วซะก่อน ผมก็บ่มีอิหยังหลาย คลิปนี้ผมขอหยุดไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ